พี่ครับ การเอาชื่อหุ้นนะครับ มาย้ายใส่ favorite favorite นะครับ มันไม่จำ แต่ถ้าทำอย่างที่โชคทำอย่างเงี้ย เราจะดูข้อมูลได้ย้อนเลย ว่าไอ้หุ้นที่เด้งขึ้นมาติด speed โชคขึ้นมาในวันศุกร์ปุ๊บนะ โชคไล่ดูเลยว่าเห็นไหมทำไมต้องเรียงหมวดอักษรเห็นไหม A B C D เพื่อเห็นรู้เลยว่าไอ้หุ้นตัวนี้อักษรหน้ามันคืออะไร แล้วไปดูซิวันไหนวันไหนคืออะไรบ้าง ยิ่งนะครับ ถ้าไม่เก่งไล่ย้อนหลัง สาม วันพอ แต่ถ้าเก่งระดับหนึ่ง ย้อนหลัง ห้า วันกำลังดี แต่ถ้าได้ เจ็ด วันได้รอบมันจะกว้างขึ้น พอนึกภาพออกไหม การเอาชื่อหุ้นนะครับ ฝังไว้ใน favorite favorite นะครับ มันมันมันไม่ทำให้เราจำได้ แต่เจตนาตั้งใจเขียนขึ้นมา ระหว่างที่เขียนแต่ละชื่อก็เปิดกราฟดูไปด้วยกราฟ eFin Volume Timing เป็นยังไงบ้าง เราจะเห็นอะไร แล้วสุดท้ายนะครับ เวลาหน้างานจริงไม่ว่าจะเป็น trigger ที่หุ้น trigger นะครับ buy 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 เยอะๆ เฮ้ย มีตัวไหนบ้างวะที่เป็นต้น การที่จะคัดมาใส่ในเนี้ยทรงกราฟเรารู้แล้วว่า สร้างกรอบไหมสะสมไหม ที่มันขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นมาหุ้นทุกตัวที่วางไว้ในนี้นะครับ จะอยู่ในเงื่อนไข สร้างกรอบสะสม พักตัว เบรกแนวรับกลับตัวแล้วก็ตกใจ มันจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยในทุกตัวที่เขียน ดังนั้นอย่าให้กูเจอมันติด speed โชค อย่าให้กูเจอติด trigger ถ้าติดขึ้นมาเมื่อไหร่กูรู้เลยว่ามีในโพยกู เพราะแปลว่าหุ้นพวกนี้ถ้ามันมีขึ้นมาเมื่อไหร่กูต้องตาม เพราะกูทำการบ้านโดยกูคัดหุ้นแต่ตัวมาแล้วว่า มันวางกรอบมันสะสมมันเบรกแล้ว ถ้ามันขึ้นมาในปัจจัยพวกนี้โดยมี volume ยืนยันนะครับ ใน timing ที่บีบ ครึ่งชั่วโมงแรกกับครึ่งชั่วโมงหลังเปิดตลาดมานะครับ สิบถึงยี่สิบ นาทีแรก volume มากกว่าค่าเฉลี่ย มึงเล่นแน่วันนี้ยังไงกูก็ต้องตาม หรือใกล้ตลาดปิด volume peak กูก็ต้องตาม หรือตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆมา จากไม่เคยเล่นอยู่ๆ volume มันกระโดดขึ้นมา peak ๆแล้วมันตรงกับหุ้นที่เราจดไว้ เพราะหุ้นทุกตัวที่เราจดไว้ มันจดไว้ด้วย เงื่อนไขที่ว่าสร้างกรอบนะครับ สะสมพักตัวเบรกแนวรับกับตัวตกใจ เพราะปัจจัยพวกนี้แหละมันจะทำให้หุ้นยิงแท่งเขียวใหญ่ ถ้าเราเข้าใจกับมันนะครับ ในหน้างานนะครับ โชคก็จะกางพวกนี้ไว้ด้วย favorite ก็มี เพราะโชคมีคอมหลายเครื่องหลายจอ แต่มันไม่นิ่งไม่เสถียรเท่ากับจดในโพย อันนี้ต่างหากเวลาโชคคัดหุ้นโชคจะคัดอย่างนี้ทำไมสีสันสีสันที่วงอย่างนี้หมายความว่าไอ้หุ้นที่วงวงนี้ที่มันมีแท่งเขียวใหญ่ๆนะครับ ทรงสวยๆนะครับ ที่วงพวกนี้นะครับ มันผ่านมาแล้วจากวันพฤหัสก็มีเห็นไหม อีกสีหนึ่งหรือวันพุธก็มี วันอังคารก็มีวันจันทร์ก็มีดังนั้นรหัสของวันศุกร์ที่วงไว้เห็นไหมครับโชคใช้สีฟ้าฟ้าวงไว้สีฟ้าไอ้สีฟ้าไปอยู่ในวันจันทร์วันอังคารก็แปลว่าหุ้นพวกนี้มันพักตัวมาแล้วมันสะสมมันวางกรอบมาแล้วนะครับหรือเตรียมตัวยกราคาขึ้นมารอแล้วนะให้เราเห็นสัญญาณตั้งแต่จันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้ววันศุกร์ถ้ามึงขึ้นมาซ้ำพวกนี้โชคจะสนิทใจเลยว่าถ้ามันซ้ำตรงนี้นะแปลว่ามันยิงยกกรอบเพียงแต่เอา volume เป็นเครื่องยืนยันว่า peak กว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลังไหมใน timing ที่บีบ ถ้า timing บีบ สิบถึงยี่สิบ นาทีครึ่งชั่วโมงนะ volume เฉลี่ยแทบจะมากกว่า volume นะครับหลายๆวันที่ผ่านมาโชคตามโดยอัตโนมัติเพราะโชคเชื่อมั่นแล้วว่าหุ้นทุกตัวที่จะทำราคาหรือยกราคาขึ้นมาต้องผ่านการเตรียมตัวต้องผ่านการสร้างกรอบสะสม พักตัวเบรกแนวรับกลับตัวหรือไม่ก็ตกใจ overlap ดึงกลับ แค่นั้นเองฟังไว้ก่อนนะ หุ้นทุกตัวที่ทำการบ้านคัดมาแล้วนะครับจากเฟลจาก speed โชคสองในทุกวันด้วยเงื่อนไขที่ว่าหุ้นทุกตัวที่ speed โชคตัวไหนที่มันสร้างกรอบสะสมพักตัวเบรกแนวรับกับตัวตกใจ ถ้าวันรุ่งขึ้นเราเห็นหุ้น ที่อยู่ๆนะครับมันติดหน้า ticker รวมหรือ speed โชคขึ้นมาเด้งขึ้นมาปุ๊บคุ้นกับมันอยู่ในโพยเราจดมาไม่ต้องไปเปิดกราฟแล้วแค่ดู volume หุ้นตัวนั้นเลยว่ามันไปได้เพราะเราทำมาแล้วว่าหุ้นตัวนี้ถ้าวันนี้ volume มันมา peak ตั้งแต่ต้นแรก แปลว่ามันจะเล่น ดังนั้นไม่ต้องมาเสียเวลาหาข้อมูลหุ้นตัวนั้นเพราะหุ้นที่จะคัดมาแต่ละตัว มันเตรียมทรงมาแล้วด้วยเงื่อนไขที่บอกหกข้อเมื่อกี้ดังนั้นเห็นชื่อหุ้นปุ๊บ ตรงกับโพยที่เราจดมาใส่ตามไปได้เลยเพียงแต่ว่าแม่นในเรื่อง volume peak จริงๆให้แม่นแค่นั้นเองพี่พอจะเชื่อมโยงจิ๊กซอว์ที่โชคอธิบายตรงนี้ ให้เห็นยังไงได้บ้างเมื่อกี้ตอนเปิดโชคบอกแล้วคัดหุ้นสร้างประสบการณ์ประสบการณ์จะสร้างความมั่นใจเพราะประสบการณ์ทำให้เราแม่นอะไร pattern แล้วมีความเชื่อมั่นว่าการที่หุ้นมันมีทรงหรือเตรียมการเตรียมตัวที่จะยิงแท่งเขียวมันมีสัญญาณอยู่อยู่ย่อยอยู่ประมาณหกข้อ สร้างกรอบมาแล้วยกราคา สะสมมาแล้วยกราคา พักตัวมาแล้วเคลียร์ volume แล้วยกราคา เบรกแนวรับ นะครับมันก็พร้อมยกราคากลับตัวก็พร้อมยกราคา และตกใจ overlap ลงมาดึงกลับไวๆหุ้นที่เทลงมาชันๆก็จะดึงกลับขึ้นชันๆพวกนี้มันเป็นเหตุที่จะมีเหตุที่จะยิงแท่งเขียวถ้าเราคัดพวกนี้มาแล้วอยู่ๆนะครับเจอ volume กระตุกราคายกความเชื่อมั่นจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อฝึกคัดหุ้นและเฝ้าหุ้นมีประสบการณ์ที่มากเราจะเห็น pattern ซ้ำๆที่หุ้นจะยิงขึ้นมาจากปัจจัยใด แล้วเราจะเข้าตามกับมันโดยไม่มีอะไรเคลือบแคลงเพราะเรากล้าเสี่ยงที่จะเสียเพื่อได้ตอบโชคมาหน่อยนะพอเห็นภาพในการเชื่อมโยงไหมเดี๋ยวโชคจะตกผลึกสร้างประสบการณ์ให้พี่เชื่อมั่นเองยังมีเนื้อหาต่อไปแต่ตอนนี้นอกรอบมาก่อนก็คือโชคพยายามวางจิ๊กซอว์แกล้งเปิดหัวข้อสอนในวันนี้ขึ้นมาว่าคัดหุ้น จะสร้างประสบการณ์และการคัดหุ้นมันทำให้เห็นหุ้นต้นรอบต้นแท่งแต่ประสบการณ์มันจะย้ำขึ้นไปเรื่อยๆว่าต้นรอบต้นแท่งที่มันขึ้นมามันจะมีปัจจัยย่อยของมันก็คือสร้างกรอบนะครับสะสมพักตัวเบรกแนวรับกับตัวตกใจ มันนี่คือสัญญาณเตรียมตัวเราเรียกว่าสัญญาณแรกระฆังแก๊งแรกที่ดังขึ้นมาเราจับกับมันได้ใส่ list ใส่โพยไว้ถ้าวันนี้วันศุกร์แสดงว่าโพยที่เราเตรียมมาจันทร์อังคารพุธพฤหัส วันนี้เราเห็นหุ้นใน ticker รวมนะครับมันวิ่งปับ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 เป็นหุ้นตัวเนี้ย แล้วตรงกับ ในโพยยิ่งถ้าเราเขียนในโพยแทบไม่ต้องเปิดโพยเลยนะครับ ตอนนี้โชคเป็นอย่างนี้นะเพราะได้ยินชื่อหุ้นปุ๊บเห็นปุ๊บคุ้นเคยก็กูเพิ่งเขียนไปเองแล้วกูเพิ่งเอามานั่งไล่ดูตอนเช้าว่ามีหุ้นอะไรบ้างให้มันผ่านตาก่อนที่จะเปิดตลาดจริงเราก็มาตรวจสอบดูซะเราก็ย้ำกับมันเราพูดง่ายๆแทบจะแม่นทรงกราฟและแทบจะรู้ราคาหุ้นตัวนี้เลยว่ามันปิดราคาอะไรเมื่อวันก่อนเพราะเราเอามาซ้ำกับมันเรื่อยๆมันทำให้เราฝัง กลายเป็นประสบการณ์แล้วประสบการณ์นี้เมื่อมันแน่นมากๆมันกลายเป็นความเชื่อมั่นนะเมื่อมันกลายเป็นความเชื่อมั่นเห็นปุ๊บว่า เราคัดหุ้นมาด้วยปัจจัยใดและเราเชื่อมั่นแล้วว่าหุ้นทุกตัวที่จะยิงเขียวใหญ่ได้ต้องสร้างกรอบสะสมพักตัวเบรกแนวรับกับตัวตกใจมาแล้วในนี้แล้วเราก็คัดมาแล้วเพราะนี่เป็นสัญญาณแรกที่ว่าเขากำลังเล่น เมื่อเราคัดมาแล้วเราต้องอะไรประสบการณ์ทำให้เราเชื่อมั่นแสดงว่าถ้าตลาดเปิดมา volume peak ผิดปกติกูซัดตามเลยกูไม่ต้องมานั่งคิดเพราะที่กูคัดมากูคัดมาเพื่ออะไรเพื่อย่นระยะเวลาไม่ต้องเสียเวลาไปเปิดกราฟไล่ข้อมูลหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างน่าเชื่อถือไหม time frame หนึ่งนาทีห้านาทีนะครับหนึ่ง time frame day time frame week ให้มันเสียเวลา เชื่อมั่นตัวเองหน่อยที่เราคัดหุ้นมาเพื่ออะไรใส่ตามเลยเพียงแต่ว่าหน้างานอีกประสบการณ์หนึ่งก็คือการชำนาญและเชื่อมั่นว่าฉันอ่าน volume ได้ขาดว่า volume peak peak จริงฟังนะครับหน้า trigger นะครับเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้ได้ขยับนะแต่เห็นแรงซื้อมาปับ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 โชคก็ไหลตามแรงซื้อนั้นไปแล้วเพราะยังไงโชคก็วัดแล้วก็ stop loss สองช่องเพราะถ้าวันนี้มันเข้าจริงมันเล่นจริงนะครับสองช่องอะอย่างมากก็แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเล่นจริงนะสิบ ยี่สิบช่องโชคอาจจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นก็ได้ เห็นไหมกล้าเสี่ยงกล้าเสียและกล้าได้ ดังนั้นสิ่งที่โชคต้องการให้เห็นว่าพี่เห็นความเชื่อมโยงคร่าวๆไหมที่จิ๊กซอว์ที่โชควางไว้ว่า นะครับ เรื่องเดิมเรื่องเก่าอะไรก็แล้วแต่แต่จะมาสร้างการตกผลึกให้สนิทจิ๊กซอว์ที่มันแนบนิ่ง จนพี่อะไร เข้าใจแต่โชคบอกไว้ก่อนเลยนะพี่จะเชื่อมั่นอย่างโชคนะครับทุกคนไม่ได้เพราะพี่ไม่ได้คัดหุ้น ด้วยบ้าในการนั่งเฝ้าหุ้นคัดหุ้นและเรียนรู้หุ้นวิเคราะห์หุ้นอ่านคนหลังกราฟอ่านทุกแท่งเทียนอ่านทุก volume อ่านทุกสัญญาณของเวลาของหุ้นแต่ละตัวที่กำลังเล่นมันเล่นกันยังไง ดังนั้นความเชื่อมั่นของพี่ไม่ได้สุดกู่เท่ากับโชคดังนั้นกำลังจะบอกว่า ทำยังไงก็แล้วแต่นะครับให้พี่รู้สึกว่าพี่เชื่อมั่นระดับหนึ่งก็ยังดีทำให้พี่กล้าเข้าหุ้นตัวนั้นได้สนิทใจโจทย์คือพี่ต้องกลับไปถามตัวเองว่าแล้วฉันจะมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นได้อย่างไรฉันจะเติมเต็มให้ฉันเชื่อมั่นอย่างนั้นเนี่ยนั่นคือวิธีที่พี่ต้องกลับไปหาจุดอ่อนของตัวเองแต่โชคกำลังเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่โชคทำมันทำให้โชครู้จักหุ้นแล้วฝังลึกกับหุ้นทุกตัวและแม่นแล้วเชื่อเอาความเชื่อมั่นตัวเองเข้ามาอีกมันทำให้เห็นว่าเวลาหุ้นตัวนี้ขึ้นในหน้า ticker รวมหน้า ticker รวมของสตรีมมิ่งจะไวกว่า speed โชคนะเพราะบางครั้งราคาไม่ทันจะยกมากนะครับแค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ ticker ก็มาเป็นตับแล้ว buy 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 เห็นไหมครับ แล้วก็จะติด speed โชคโชคเปิดหน้า ticker รวมที่มันเป็นสี่คอลัมน์แล้วก็ speed โชคสองโชคก็ใช้คู่กันนะครับผม ดังนั้นเราจะเห็นหุ้นได้ไวเมื่อเราเห็นหุ้นได้ไวเราจะเป็นต่อและเป็นต่อในจังหวะตัดสินใจได้ไวเพราะเราเตรียมมาแล้วนะหุ้นการบ้านที่เตรียมมาจงเชื่อมั่นในการบ้านที่เตรียมมาไม่ใช่ว่าเฮ้ย time frame มันเป็นยังไงต่างๆนะกล้าตามมันไหมเพราะจังหวะแรกของต้นแท่งนะครับ buy buy volume นะครับแรงซื้อมันมาเป็นตับ เราเห็นแล้วว่าแค่สิบนาทียี่สิบนาทีนะครับค่าเฉลี่ยของ volume วันนี้ มันมากกว่าทุกวันที่ผ่านมาเลยนะทั้งวันด้วยแค่สิบนาทีของของหุ้นตัวนี้ณเวลานี้มากกว่าค่าเฉลี่ย สองสาม วันทุกวันที่ผ่านมาทั้งวันเลยแสดงว่าถ้าหุ้นจะเล่นพี่ต้องมีความเชื่อมั่นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ หุ้นที่จะเล่นจริง volume ต้อง peak แสดงว่าราคา volume timing คือหัวใจในการเล่นหุ้นราคายก volume peak ใน timing ที่บีบห้านาทีสิบนาทีครึ่งชั่วโมง ไอ้อย่างเงี้ยแต่พี่จะรอครึ่งชั่วโมงแล้วรู้สึกว่า ว่าว่า volume peak แล้วไม่ได้พี่ต้องกล้าวัดคิดคำนวณในใจเลยนะครับว่าอ๋อ ห้านาทีแรก volume ก็ครึ่งหนึ่งของค่าเฉลี่ยของทุกวันมาที่ผ่านมาไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องกล้าตามแล้วเพราะต้องมั่นใจให้ได้นะครับจิ๊กซออีกจิ๊กซอหนึ่งคืออะไรเชื่อมั่นให้ได้ว่าหุ้นที่จะยกราคาไปไกล volume จะต้อง peak ใน timing ที่บีบเข้าใจตรงนี้ให้ได้ โชคไม่ใช่มืออาชีพในการสอนแล้วมืออาชีพที่เก่งในหุ้นจ๋าๆแต่เป็นสไตล์เด็กวัดเล่นหุ้นก็แค่พอใจในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ได้แค่พอใจแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ได้แค่นี้ แค่นี้ก็ถือว่าโชคก็มาไกลเกินฝันของชีวิตแล้วดังนั้นวิธีการของโชคมันบ้านนอกนะมันเด็กวัดนะมันไม่ไฮเทคไฮเทคโนโลยีมันบ้านบ้านพื้นพื้นแม้แต่การสอนไฟล์ภาพพวกนี้โชคก็ทำของโชคเองทั้งคืนนะโชคก็ทำเพื่อให้อะไรโชคก็ทำอย่างที่โชคเข้าใจดังนั้นโชคสอนในสิ่งที่เข้าใจพี่ต้องเอาสิ่งที่โชคอันไหนเห็นว่าพอมีประโยชน์พี่ก็ไป adapt พัฒนาให้กลายเป็นสไตล์พี่ก็พออย่ายึดเป็นรูปแบบเพราะรูปแบบของโชคมันเป็นรูปแบบกรรมกรเล่นหุ้นอย่างกรรมกรคือขวนขวายดิ้นรนทุกอย่างที่จะทำให้ตัวเองเข้าใจและไวกับมัน พี่ควรจะเล่นหุ้นอย่างไฮโซเป็นผู้ดีอะไรก็แล้วแต่เอาไป adapt เองแต่อย่าเป็นกรรมกรเล่นหุ้นอย่างโชคเหนื่อย แต่โชคมีความสุขโชคสนุกกับมันโชคถึงได้เคยโพสต์ในเฟซว่า สนุกนะครับ เหนื่อยด้วยความสนุกอ่ะมันจะยิ่งสนุกเพราะยิ่งเหนื่อยเรายิ่งรู้เลยว่าเรากำลังสนุกกับมันมาก แต่เหนื่อยเพราะจำยอมหรือจนตอกที่จะต้องทำอ่ะไอ้อย่างเงี้ยยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งท้อมันต่างกันโชคเหนื่อยในวิธีบ้านๆเด็กวัดอย่างเงี้ยแต่โชคสนุกกับมันนะ มันทำให้โชครวยขึ้นมันทำให้โชคมีเงินมีใช้เดือนเดือนหนึ่งหลายแสนหลายล้านเนี่ยโชครู้สึกว่าโชค happy กับชีวิต แม่ญาติพี่น้องครอบครัวนะครับทุกคนเขาก็ happy ดังนั้นโชครู้สึกว่ากูเหนื่อยคนเดียวนะ แต่ทุกคนมีความสุขเหนื่อยอย่างนี้กูยอมเหนื่อยอย่างเงี้ยกูมีความสุขเหนื่อยอย่างนี้กูรวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นสไตล์นะครับกรรมกรหุ้นหรือเด็กวัดเล่นหุ้นมันเหนื่อยจริงๆนะในการเรียนรู้ในในการทำอย่างโชคแต่ด้วยวิธีการนี้มันทำให้โชคตกผลึกมาเป็นโชคทุกวันนี้เท่านั้นเองสมมุติขอนอกเรื่องนิดหนึ่ง พี่คิดว่าสัญญาณอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างเห็นไหมครับ ลงมาเบรกแนวรับสร้างกรอบสะสมแล้วอยู่ๆมีสัญญาณพิเศษ big lot เข้าเล็กๆสองวันติดราคาเริ่มยกพี่ว่าหุ้นตัวนี้น่าสนไหมแล้วเวลาวันวันอังคารเปิดตลาดมาถ้า volume มัน peak นะครับ พี่ยังต้องมาเปิดกราฟดูไหมว่ามันเป็นยังไงบ้างถ้าโชคเห็นชื่อหุ้นตัวนี้ เอ เค พี ถ้าเปิดตลาดมานะครับราคายก volume peak มากๆกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลังตรงนี้คิดว่าโชคจะต้องมานั่งตัดสินใจไหมหรือว่าโชคกัดฟันตามมาเลยเพราะอะไรพี่ลองคิดดูนะครับยืนกรอบเบรกนะครับเนี่ยเนี่ยครับเบรกแนวรับสร้างกรอบสะสมพักตัวมาระยะหนึ่งแล้วเห็นไหมครับอยู่ๆ big lot เข้าเล็กๆเห็นไหมครับราคายกแล้วก็เข้าอีกแท่งหนึ่งราคายกแล้วพี่ลองคิดสิมันจะยกต่อไหม ถ้ามันยกต่อแล้ว volume peak ชัดๆนะครับที่มากกว่าค่าเฉลี่ยอย่าเอา volume เทียบสองแท่งนี้แล้วนะให้ volume เทียบค่าเฉลี่ยปกติก่อนนี้ว่ามันเท่าไหร่นั่นเราเรียกว่า volume โดดแล้วเมื่อ volume โดดนะครับพี่ยังต้องคิดอีกไหมว่าควรตามไม่ควรตามตามราคาไหนดีถ้าเป็นโชคกูตามทุกราคาที่กูเห็นเพราะกูคิดว่ามันยังต้องไปไกลกว่านี้ พอเห็นภาพไหมพี่คิดพี่ครับไอ้หุ้นไอ้เนี่ย เอ เค พี อ่ะมันฝังในใจแล้วอ่ะเพราะอะไร วันศุกร์มันก็ขึ้นมา พฤหัสมันก็ขึ้นมามันขึ้นมาย้ำอย่างเงี้ยแล้วถ้าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์หน้า มันขึ้นหุ้น เอ เค พี นะครับแล้ว volume peak อ่ะพี่ยังต้องมานั่งเปิดกราฟหุ้นเหี้ยอะไรวะเป็นยังไงวะส่งกราฟยังต้องคิดเลยเหรอถ้าโชคเห็นหุ้น เอ เค พี ใน ticker รวมนะครับในสี่คอลัมน์หน้าจอคอมใหญ่ๆนะมันขึ้นปับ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 นะครับเป็นแรงซื้อเยอะ โชคยังต้องตัดสินใจว่ากูซื้อได้ยังวะ หรือกูตามอย่างเดียวเลยกูเปิดหุ้นปุ๊บนะครับตั้งเลยนะครับ buy พิมพ์ไปเลยจะเอากี่กี่หมื่นกี่แสนหุ้นหรือเท่าไหร่หุ้นก็ดูจำนวนเหมาะสมเลยนะครับ แล้วก็กดพิน confirm ไปเลย เคาะที่ราคาอะไรด้วย offer ช่องแรกด้วยเคาะขวาด้วย ไม่เลือกด้วยเพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้ามันทำกูอาจจะซื้อแพงนิดเพราะกูเห็นช้าแต่ไม้อย่างเงี้ยมันจะไปต่อไหมมีสัญญาณพิเศษ big lot เข้ามาลองดูนะครับตรงเนี้ยสามล้านกว่าเห็นไหมครับ สามล้านกว่าแท่งเนี้ยก็ประมาณ ห้าหก ล้านมั้งถ้าถ้าเป็นแท่งนี้นะแล้วมันก็ยกขึ้นมาแล้วมันจะมีโอกาสยกต่อไหมพี่ครับคัดหุ้นสร้างประสบการณ์ประสบการณ์สร้างความเชื่อมั่นแล้วเห็นขนาดเนี้ยว่า เอ เค พี มันเป็นอย่างเงี้ยพี่ยังไม่มีความเชื่อมั่นเองเหรอว่าไอ้อย่างเงี้ยถ้า volume เข้า peak ๆใน timing ที่บีบต้นชั่วโมงแรกหรือตอนบ่ายนะอยู่ๆกับ volume มัน peak ขึ้นมามันจะเล่นไหมอย่างมากก็ขาดทุนที่ราคาแนวรับนะครับที่ประมาณบาทห้าสิบ นึกออกใช่ไหมครับโดยเฉลี่ย กลัวที่ไหนล่ะตั้ง stop loss ที่บาทอะไรก็ได้ยังต้าตั้งเลยครับบาทสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบแปดก็ได้ stop loss ให้มันลึกไปเลยก็ได้แต่ถ้ามันไปมันมีโอกาสไปสองบาทไหม เห็นไหมนี่คือค่าความคุ้มค่าดังนั้นนะคัดหุ้นนะเพื่อสร้างประสบการณ์ประสบการณ์จะรู้ปัจจัยเลยว่าหุ้นที่ยิงแท่งเขียวมันขึ้นมาจากปัจจัยย่อยอะไรบ้างสร้างกรอบ สะสมเห็นไหมครับสร้างกรอบสะสมพักตัวเบรกแนวรับกลับตัว volume เข้ามีนัยยะพิเศษ เอ ที โอ เอ ที ซี นะครับเป็น big lot เข้ามาไอ้อย่างเงี้ยเขากำลังจะอะไรแล้วพี่ครับเริ่มเห็นจิ๊กซอว์ที่ต่อไหม โชคกำลังจะบอกว่า ถ้าคัดหุ้นมีประสบการณ์ด้วยการแม่นทรงกราฟว่าแล้วมีสัญญาณพิเศษในบางตัวที่มันขึ้นมาอย่างนี้เรายังต้องคิดเยอะอีกเหรอเพราะตอนที่เราคัดหุ้นเรายังคิดเยอะไม่พอเหรอหน้างานจริงเอาตอนคัดหุ้นที่เราคิดเยอะ เอาไปสร้างความเชื่อมั่นหน้างานจริงหน้าที่เราตัดสินใจอย่างเดียวซื้อตามหรือไม่ซื้อตามไม่ต้องไปเสือกคิดแล้วว่าหุ้นตัวนี้ทำอะไรเพราะเราควรคัดไปแล้วควรควรรู้แล้วตั้งแต่คัดหุ้น หุ้นตัวนี้ทรงกราฟเป็นไงควรรู้แล้วตั้งแต่คัดหุ้นราคามันมาจากไหนควรรู้แล้วตั้งแต่คัดหุ้น volume เฉลี่ยก่อนอันนี้เป็นยังไงบ้างควรรู้แล้วตั้งแต่คัดหุ้น หน้างานจริงๆ trigger ขึ้น speed โชคติดขึ้นมาเด้งขึ้นมาปึ้งเป็นชื่อแรกชื่อนี้กูคุ้น กูตั้งซื้อตามเลย แต่มีข้อแม้ว่าพี่ต้องแม่นนะครับว่าราคา volume timing บี volume peak ห้านาทีสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับเดาสัญญาณได้เลยว่าหุ้นตัวนี้ volume มัน peak ผิดปกติแน่วันสมมติค่าเฉลี่ยมัน สองสาม แสนแต่วันนี้ แค่แท่งแรก time frame ห้านาทีก็ล่อมาแล้วสี่แสน วันนี้ volume อาจจะสามล้านห้าล้านมัน peak แน่กูไม่ต้องคิดเยอะกูตามอย่างเดียว แล้วถ้าหยุดกรอบอย่างนี้นะครับไม่ต้องตั้ง stop loss ก็ได้ เพราะมันอาจจะเคลียร์เคลียร์เพื่ออะไรเพราะรู้ว่าเราสอนไงแล้วก็อะไรก็ดึงกลับขึ้นไปเพราะมาขนาดนี้เราเรียกว่าเคลียร์ลงมาขนาดนี้พักตัวแล้วมีสัญญาณแปลกนี้ไงบ้างนี่ก็กลายเป็นทุนต่ำเกือบจะต่ำที่สุดของเขาแล้วแล้วผลคืออะไรกล้าหรือเปล่าที่จะตามดังนั้นหน้างานจริงอย่าเสือกคิดเยอะ แต่ตอนคัดหุ้นให้คิดเยอะๆเวลาหน้างานจริงตัดสินใจให้ไวอย่างเดียวเห็นหุ้นให้ไวตัดสินใจให้ไวอย่างเดียวแล้วพี่จะได้หุ้นทั้งต้นแท่งที่เป็นต้นรอบได้ด้วยดังนั้นนะครับการจะทำความรู้จักหุ้นรู้จักหุ้นตอนคัดหุ้นอย่างเดียวครับพี่พิจักรถูกต้องเลยแต่หน้างานไม่ต้องไปรู้จักหุ้น เห็นหุ้นแล้วเข้าให้ไวไม่ใช่เห็นหุ้นแล้วตัดสินใจให้ไวว่า volume peak จริงไหม volume peak จริงไหม peak จริงไหม peak peak แน่ๆกูตาม แค่นั้นจบไม่ใช่ว่าราคามาจากไหนยืนกรอบมานานแล้วหรือยังค่าเฉลี่ยเท่าไหร่เรื่องพวกนี้เอาไว้ตอนทำการบ้านคัดหุ้น เหนื่อยกับมันคัดให้มันวิเคราะห์มันให้ละเอียดแต่หน้างานจริงอย่ามาเสือกเสียเวลาวิเคราะห์ไม่ทันแดกโชคบอกไว้เลยดังนั้นถ้าอยากจะความรู้จักหุ้นอย่าเสือกรู้จักหุ้นหน้างาน นะครับให้ทำความรู้จักหุ้นตอนที่อะไร ตอนที่เราคัดมาใส่โพยเนี่ยว่าทรงมันเป็นยังไงพี่ครับ โชคอยากเห็นความคิดพี่ จิ๊กซอว์ที่โชควางไว้คัดหุ้นเพื่อสร้างประสบการณ์ประสบการณ์สร้างความเชื่อมั่นหน้างานใช้ความเชื่อมั่น คัดหุ้นใช้ประสบการณ์ เข้าใจไหมครับ หน้างานไม่ต้องใช้ประสบการณ์ หน้างานเป็นบทสรุปที่ประสบการณ์มันกองออกมาแล้ว เป็นชื่อหุ้นเป็น list หุ้น เราเรียกว่าประสบการณ์ที่ตกผลึก แต่ในหน้างานที่เห็น trigger ขึ้นมา buy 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 ของชื่อหุ้นตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บนะ แค่ตัดสินใจว่า volume peak จริงไหม แค่นั้นไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น แต่ถ้าหน้างานไปสนใจอื่นนะครับ ความกลัวความปอดแหกมันจะเกิดขึ้นแล้วทำให้เห็นหุ้นวิ่งไปไกลไม่กล้าเข้า ดังนั้นกำลังจะบอกว่า ประสบการณ์อยู่ในการคัดหุ้น แล้วการตกผลึกประสบการณ์มันก็คือได้รายชื่อหุ้นมาไว้ใน list ที่จะเอามาเฝ้าตั้งแต่ A ถึง Z พอเข้าใจยัง ดังนั้น สิ่งที่โชคอยากอ่าน พี่สรุปความเชื่อมโยงรูปแบบการเล่นของตัวเองออกมาได้ยังไง ตอบมาด้วย สมมุติว่าถ้าพี่เข้าได้ต้นแท่งเนี้ยพี่เข้าตั้งแต่เนี้ยครับเห็นปุ๊บพี่เข้าแต่ต้นแท่งเขียวเนี้ยถ้ามันเปิดเขียวขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาในวันต่อๆไปนะครับ พี่กำลังแปลง day trade ให้กลายเป็นกึ่ง run trend ฝึกเข้าต้นแท่งที่มีสัญญาณผิดปกติให้ทัน แล้วเมื่อราคามันยกไป เราสามารถนะครับ ถ้าเราเล่น day trade จริง ๆ ซื้อแล้วขายนะครับ เห็นหุ้นอย่างนี้ถ้าซื้อแล้วได้กำไรแล้วนะครับ อย่าเพิ่งรีบขาย กัดฟันนะครับ กระต่ายอาจจะเป็นกวาง กวางอาจจะเป็นกระทิง พอเข้าใจไหม โชคกำลังสอนพี่เข้าหุ้นต้นแท่งเพื่อเป็นต้นรอบ นี่ไง ถ้าเข้าหุ้นต้นแท่งจะเป็นถ้าต้นแท่งนี้ได้หรือปลายแท่งก็ช่างมัน กัดฟันถือมาเป็นแท่งนี้แล้วมันเขียว ก็ยังไม่ต้องรีบขายกัดฟันมันต่อไปว่ามันจะไปยังไงก็ได้ เพราะทุนเราถูกเข้าใจอย่างบางครั้ง การฝึกเล่นอย่างโชคนะครับ ฝึกเข้าต้นแท่งให้ไว ไม่แน่ต้นแท่งนะครับ ถ้าราคามันยกขึ้นไปไกลแล้ว มันอาจจะเป็นต้นรอบก็ได้ แสดงว่าเล่น day trade อย่างโชค เข้าเป็น day แต่ถ้าปัจจัยหน้างานได้ราคายกหรือยกไปไกล อาจจะเป็นต้นรอบด้วยก็ได้นะ ที่สำคัญความปอดแหกของคนมีอยู่เรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ ไม่เชื่อมั่น stop loss สองช่องหรือ สาม ช่อง ฟังไว้ก่อนนะ ไม่การไม่เชื่อมั่น stop loss สองหรือ สาม ช่อง หรือกลัวเสีย stop loss สองช่อง สาม ช่อง ที่เสียที่เสียขาดทุนเป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่กลัว แต่เวลาจะเสีย stop loss สองช่อง สาม ช่อง พี่ต้องแยกแยกจิ๊กซอว์ให้ได้ว่า เสี่ยงมีโอกาสได้ Risk reward ค่าความเสี่ยงค่าผลตอบแทนมันเป็นยังไงมันมีอยู่ตรงนี้ก็จริงแต่พี่จะต้องมองอะไรให้ได้ด้วยพี่จะต้องมองให้ได้ด้วยว่ามันไม่มีใครบอกได้หรอกว่ามันมันมันชัวร์ สุดท้ายความเสี่ยงมันอยู่ที่ปัจจัยแล้วความเสี่ยงมันไม่ได้แปลว่า ไอ้ stop loss แล้วจะต้องหลุดเสมอ มันอยู่ที่จุดเริ่มต้น เลือกหุ้นโง่หรือฉลาด เลือกหุ้นน่ะได้เปรียบหรือไม่ได้เปรียบ สมมุติถ้าทรงอย่างเงี้ยพี่ถามหน่อยนะครับมันจะทุบราคาล่วงมาบาทสี่สิบไหม ถ้าเห็นสัญญาณอย่างเงี้ย มันจะกดราคาลงมาที่บาทสี่สิบอีกไหม ถ้าโดยตามรูปการของกราฟโชคประเมินแล้วว่ายาก แต่ถ้าถามว่าทำได้ไหมถ้าเจ้ากวนตีน เขาก็ทำได้อย่าว่าแต่บาทสี่สิบเลยกดลงมาเหลือหนึ่งบาทเขายังทำได้เลย อันนี้คือความเป็นจริงแต่เราเห็นแล้วว่าทรงกราฟรูปแบบสัญญาณพิเศษพวกนี้มา มันน่าเสี่ยงคำว่ามันน่าเสี่ยงเรากล้าควบคุมการเสีย ถ้าเกิดเขาทุบมาแล้วเราควบคุมการเสียเสียให้น้อยแต่ถ้าได้ได้ได้มากเราก็วัดกับมันไป ดังนั้นกำลังจะบอกพี่ว่า ทุกคนนะครับมีความอ่อนแอในจิตใต้สำนึกกันทุกคนคือความกลัว อย่ากลัวแล้วหนี แต่จงกลัวแล้วเข้าไปถามไอ้กลัวตรงนี้ให้ได้ว่าถ้ากูกลัวตรงนี้กูจะแก้ไขยังไง กลับมาสู่การคัดหุ้นที่มันได้เปรียบไหม บางตัวถ้ามันเล็กมากไม่ได้เปรียบแล้วมันติดนิสัยสันดานที่มันอย่างนี้ ก็อย่าไปเล่นหุ้นอย่างนั้นสิ ไม่ใช่ stop loss เป็นปลายเหตุ แต่ที่มันหลุด stop loss แล้วก็เคลียร์หลุดได้ง่ายก็เพราะพี่เข้าหุ้นผิดประเภทหรือเข้าหุ้นผิดตัวหรือเข้าหุ้นที่จังหวะมันไม่ใช่เป็นกรอบอย่างเงี้ยแต่มันยกขึ้นไปแล้วยืนย่อเคลียร์ หุ้นที่ยกไปไกลแล้วนะครับจะเคลียร์ได้ลึกหุ้นที่ยังไม่ได้ยก จะเคลียร์ลึกไม่ได้เพราะทุนเฉลี่ยกรอบเฉลี่ยเขามันติดด้วยเงื่อนไขตรงนี้ ดังนั้นเวลาจะอ่านหุ้นอ่านปัจจัยให้หมดอย่ามอง stop loss เป็นปลายเหตุแล้วกลัวไอสิ่งที่เรากลัวจะแก้ไขความกลัวหรือต่อสู้กับความกลัวยังไง นั่นคือคำถามที่ท้าทายไม่ใช่ความปอดแหกอะไรก็กลัว นี่คือความจริงในการเล่นหุ้นเลยนะ ดังนั้นเรากลัวตรงไหนผิดพลาดตรงไหน หาวิธีการขจัดความกลัวหาวิธีการขจัดความผิดพลาดไม่ใช่ปล่อยให้กลัวปล่อยให้ผิดพลาดแต่ไม่เสือกคิดที่จะแก้ไข
โชคแนะนำนะครับที่ทุกท่านควรตามเข้าไลน์กลุ่มของโชคที่เอาไว้แจกหุ้นให้หุ้นคัดหุ้นมาให้ ให้พี่ไปเตรียมเล่นถึงเวลาแล้วนะครับที่พี่จะต้องสำเร็จจากการเล่นหุ้นและเรียนรู้หน้างานจริงจากการเล่นหุ้นไปพร้อมกับโชคอย่าลืมนะครับกดเข้าไลน์กลุ่มใต้คอมเมนต์ของ YouTube โชคจะแปะไว้ให้นะครับผม